สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง indicator ตัวหนึ่งที่ผมไปเจอมาก็น่าสนใจทีเดียวนะครับไม่ใช่ Macd ตัวนี้นะครับ Macd Color เนี่ยเคยทำไปหลายคลิปแล้ว แต่ตัวที่น่าสนใจคือตัวนี้มากกว่าเส้นสีขาวนี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า BBandsar V สอง นะครับ ซึ่งเป็นการผสมกันระหว่างตัว Bollinger Band กับพวกตัว Parabolic S A R ออกมาเป็นเส้นนะครับ ก็จะมีค่า range และก็ค่า standard deviation นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยใช้กับระบบยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับตัว S A R เนี่ยจะมีอยู่เส้นเดียวแล้วก็เส้นตัวนี้เนี่ยเป็น moving average ค่า แปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Macd ค่า แปด สิบเจ็ด เก้า นะครับ เดี๋ยวไปดูการประกอบระบบเทรดกันเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นการเทรดทองคำนะครับ แต่การเทรดทองคำเนี่ยก็ใช้คู่เงินอื่นก็ได้ครับ Forex ทุกคู่เงินสามารถนำไปปรับใช้ได้ แต่ต้องย้ำนะครับ ระบบที่ผมบอกจากการใช้ indicator นี้เนี่ยขอความกรุณานำไป backtest ก่อนนะครับ แต่ขอย้ำว่ามือใหม่เนี่ยสามารถใช้ได้เลย แต่ว่าเงื่อนไขการใช้เนี่ยขอให้เป็นไปตามที่ผมบอกในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปดูการประกอบการทำระบบนี้เลยนะครับ เข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ ขอคู่เป็นทองนะครับ chart window นะครับเราได้มาแล้วก็ปรับให้มันสวยงามนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราได้คู่ทองคำมาแล้ว ทองคำตัวนี้เนี่ยเป็น time frame ที่ใช้นะครับก็คือ เอช หนึ่ง ก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับทองคำทีนี้ indicator ตัวแรกที่เราจะใช้ก็คือตัวเทรนตรงนี้นะครับ moving average ตัวนี้นะครับ double click ซึ่งมีระบบค่าที่ใช้ก็คือ period แปด นะครับ period แปดนี่ก็ปรับเป็นสีเหลืองเลยกันนะครับ ขนาดเอาเป็น สอง ตัวนี้เป็น moving average ปกติเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Bollinger Band S A R V สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีให้โหลด indicator ด้านล่างคลิปนะครับ double click พอ double click เข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เนาะที่เราจะตั้งค่าตรงสีเหลือง ค่าตัวนี้จาก เจ็ด เปลี่ยนเป็น สิบสี่ นะครับ Standard Deviation เนี่ยก็เป็น หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อน Range ตรงนี้ เจ็ด เป็น ส สิบสี่ ส่วนตัวอื่นไม่เปลี่ยน deviation ไม่เปลี่ยนนะครับ ส่วน color เนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนก็เป็นแค่ขนาดตรงนี้นะครับ ขนาดที่ สอง สีเนี่ยถ้าใครอยากใช้สีอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นสีขาว กดโอเค ตกลงอ่ะเพื่อนๆจะเห็นอะไรไหมครับอ่ะพอเห็นเค้าลางบ้างเนาะไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ เค้าลางว่าจะเทรดยังไงบ้าง จริงๆระบบนี้ง่ายเนาะ ลองดู ต่อมาก็คือการใช้ตัวกล่องสัญญาณ ผมจะใช้ตัว Macd ซึ่งอยู่ในหมวด Oscillator นะครับ ดูนะครับ Macd ตัวนี้จะใช้ Macd ปกติผสมกับ Macd Color นะครับ Macd ปกติตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิก ค่าที่ใช้พารามิเตอร์เนี่ยแปดนะครับ Slow อี เอ็ม เอ สิบเจ็ด Macd เอส เอ็ม เอ เก้า นะครับ ส่วนสีเป็นขนาดที่สี่ Silver นะครับ โอเค ต่อมานะครับบางทีเพื่อนๆลงเนี่ยอาจจะมีตัวตัวนี้นะครับ เส้น Signal นะครับ ถ้าเส้น Signal มันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยไอ้เส้นแบบนี้เนี่ยขาวๆเนี่ยผมไม่เอานะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกแล้วก็มาตรง Color เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนไว้เป็น None นะครับ มันก็จะหายไปเนาะ ต่อมาการลง Indicator Macd Color นะครับ ซึ่งผมมีให้โหลดในด้านใต้คลิปเนาะ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมาตรง Macd ปกตินะครับ พอขึ้นมาแบบนี้กด Input Fast อี เอ็ม เอ เนี่ยจาก สิบสอง เป็น แปด Slow เป็น สิบเจ็ด Signal อี เอ็ม เอ เป็น เก้า ส่วน Color จาก สอง เปลี่ยนเป็น สี่ ให้มีขนาดเท่ากับ Macd ที่ลงไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วกดโอเคอ่ะเห็นไหมครับ มันจะทับเส้นกันพอดี ทีนี้ผมไม่ต้องการเส้นนี้เห็นไหมครับขาวๆเนี่ยไม่อยากได้เลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกอ่าอ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง Silver เนี่ยนะครับ เป็นเป็น None กดโอเค เราจะได้ Macd Color เป็นสีปกตินะครับ ทีนี้ Macd Color เนี่ยเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตัวเส้น Moving Average ผมจะเอาใส่ตรงนี้นะนะครับ เข้าไปหมวด Trend Moving Average ค่าแรกคลิกซ้ายค้างลงมานะครับ แล้วก็ดึงใส่ Macd Color เนี่ยค่า ห้า ห้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ Apply to first selected data ห้า ค่าที่ สอง ลากลงมาอีก เป็นค่า แปด ค่า แปดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ Apply to first indicator data กดโอเคนะครับ ค่าที่ สาม เป็น สิบสาม เป็นสีน้ำเงิน Apply to first indicator data กดโอเคอ่ะเราจะได้ สาม เส้นแล้ว ถามว่าเอามาทำไม ดู Macd กับ Moving Average มันตัดกัน มันจะบอกสัญญาณอะไรเราเราบางอย่างได้นะครับ ระบบนี้มีเท่านี้นะครับ วันนี้ ทีนี้มาดูระบบการเทรดนะครับสำหรับการใครจะเทรด buy นะครับ ดูนะครับ เทรด buy บี ยู วาย การเทรด buy เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ การเทรด buy เนี่ยเราก็ดูง่ายๆเลยไล่มาตรงนี้นะครับสำหรับการเทรด buy นะครับ หลักเกณฑ์มีดังนี้นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ดูให้ดีนะครับ ดูเส้นตัวนี้นะครับ บี บี เอส เอ แล้วก็ Moving Average ค่า แปด นะครับสองเส้นนี้หลักการด้านบนจะว่าอย่างนี้นะครับ หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับ หลักการก็คือว่า ดูราคาปิดของแท่งเทียนที่ปิดอยู่เหนือเส้น Moving Average และเส้น บี บี เอส เอ ก็คือ Moving Average คือเส้นนี้ บี บี เอส เอ คือเส้นนี้นะครับ หาแท่งเทียนที่มันปิดเหนือเหนือสองเส้นนี้ก็คือแท่งนี้นะครับ ข้อที่สองเมื่อได้คะแนนไขข้อแรกแล้วข้อที่สองหาบริเวณที่จุดตัดกันระหว่างเส้น บี บี เอส เอ กับ Bollinger Band ตัวไหนครับ ก็คือบริเวณนี้นั่นเองโอเคไหมครับ เนี่ยบริเวณนี้อ่ะได้แล้วนะครับสองข้อ หนึ่ง หาแท่งเทียนที่ปิดอยู่เหนือเส้น moving average แปด กับ บี บี เอส เอ แล้วก็หาเส้น moving average แปด ที่ตัดกับ บี บี เอส เอ ก็เจอแล้วทั้งสองนะครับ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ ด้านบนเราเลือกแท่งนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นแท่ง setup มันดูด้านล่าง ด้านล่างมีเงื่อนไขว่าแท่ง Macd นะครับ จะต้องเป็นสีเขียว ไม่ใช่สีแดงนะครับ ต้องเป็นสีเขียวและแท่ง Macd นั้นจะต้องอยู่เหนือเส้น moving average ทั้ง สิบสาม แปด แล้วก็ ห้า ปิดอยู่เหนือพูดง่ายๆนะครับ ถามว่าเหนือยังไง เหนืออย่างนี้นะครับ ก็คือแท่งไหนครับ แท่งนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแท่งนี้เมื่อกี้นี้ดู ถามว่าปิดอยู่เหนือได้ไง ก็คือปิดอยู่เหนือเส้นทั้งสามเส้นเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ขอให้อยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ ก็คือให้มันอยู่ด้านบนนี้ อย่าให้มันต่ำลงมาด้านล่าง อันนี้ไม่เอาเนาะนะครับ เพราะนั้นเราได้แท่งนี้เป็นแท่ง setup ด้านล่างเราก็ได้แล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็เส้น moving average เนี่ยมันก็ตัดกันทั้ง ห้า แปด สิบสาม อย่างชัดเจนเนาะนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง การเข้า buy นะครับอ่ะโอเคเนาะ พอเข้าตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเข้านะครับ ตัวนี้อ่าเข้าตรงนี้ ถามว่าออกเนี่ยออกตรงไหนทีนี้นะครับ ออกตรงไหนก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ การออกก็ไม่ยาก หนึ่ง จะออกบริเวณ moving average แปด กับ บี บี เอส เอ ตัดกันตรงนี้ก็ได้ ตรงที่มันเป็นจุดตัดตรงนี้เห็นไหมครับ ออกตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าใครอยากออกก่อนนั้นนะครับ ให้มาดูตรงราคาปิดของแท่งเทียนนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น moving average แปด ก็ได้ตัวนี้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่ สาม ถ้าจะออก มาดูด้านล่างนะครับ มาดูด้านล่าง Macd ที่อยู่ต่ำกว่าแท่งของ Macd ที่อยู่ต่ำกว่าเส้น moving average ห้า แปด สิบสาม คือ สาม เส้นนี้นะครับ แท่งไหนที่อยู่ต่ำกว่าให้ปิดแท่งนั้น แท่งไหนครับ แท่งนี้ที่ต่ำกว่า เพราะนั้นออกตั้งแต่ตรงนี้เลย โอเคไหมครับ ทวนนิดนึงนะครับ การเข้า buy หาแท่งเทียนที่ปิดอยู่เหนือเส้น moving average แปด กับ บี บี เอส เอ นะครับ สอง หาตรงที่ บี บี เอส เอ กับ moving average เส้น แปดเนี่ยมันตัดกันก็คือตรงนี้ สาม แท่ง Macd จะต้องยืนอยู่เหนือเส้นกลาง และยืนอยู่เหนือเส้น moving average ทั้ง สาม เส้น แล้วก็ moving average ก็ตัดกันด้วย เห็นไหมครับ เนาะ เพราะนั้นเราก็เข้าแท่งนี้ออก จุดนี้ก็ได้ หรือจุดนี้ก็ได้ตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ อันนี้คือการเทรด buy ง่ายมากครับระบบนี้ แต่ย้ำนะครับ ขอให้ทำตามที่ผมพูดเนาะนะครับสำหรับมือใหม่ มือเก่าที่เก่าแล้วเขาก็ไปดูอย่างอื่นกันนะครับ ประกอบ เช่นพวกโครงสร้างราคาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นโครงสร้างราคาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน พี่ๆน้องๆท่านไหนจะเข้านะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ มันต่ำลง ตัวนี้ก็ไม่เชิงว่าต่ำ แต่ตัวนี้มันมันเอียงไม่เห็นชัดเจนเห็นไหมครับ เอียงเห็นชัดเจนนะครับ เพราะนั้นโอกาสลงมีนะครับ ทีนี้ไปดูการเทรด sell กันบ้างเนาะ เทรด sell เนี่ยเราจะเทรดยังไงดีเนาะนะครับ เทรด sell เนี่ยก็หลักการคล้ายๆกันนะครับ หลักการคล้ายๆ buy เมื่อกี้นี่แหละ ถ้าจะ sell หลักการการ sell เนี่ยขออนุญาตดูตรงนี้แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนักเนาะนะครับ แต่ก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน หนึ่ง ดูราคาปิดของแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าเส้น moving average แปด กับเส้น บี บี เอส เอ คือแท่งไหนครับ คือแท่งนี้ สอง หาบริเวณจุดตัดกันระหว่าง บี บี เอส เอ กับ moving average แปด ก็คือบริเวณนี้ จุดนี้ที่มันตัดกันเนาะ สาม มาดูด้านล่าง เราเลือกแท่งนี้เป็นแท่ง setup เป็นแท่งสีแดงที่ราคาปิดของแท่งเนี่ยอยู่ต่ำกว่า buy เมื่อกี้เนี่ยปิดเหนือกว่าใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น sell ปิดต่ำกว่าเส้น moving average ทั้ง สาม เส้น คือเส้น สิบสาม แปด ห้า ตัวนี้ใช้ได้ไหมครับ ด้านล่างใช้ไม่ได้เพราะแท่งเนี่ยมันไม่เลยเส้น moving average ขึ้นมาแบบนี้ เพราะนั้นแท่งนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต่อมาเลื่อนไปแท่งที่สองแท่งที่สองด้านบนได้หมดทุกอย่างเห็นไหมครับตัดกับตรงนี้นะปิดก็ต่ำกว่าทั้งสองเส้นแล้ว มาดู Macd เงื่อนไข Macd เห็นไหมครับ Macd เนี่ยราคาปิดของแท่ง Macd ตัวนี้เนี่ย ปิดอยู่ใต้เส้น Moving Average แปด อ่า สิบสาม แปด ห้า นะครับแล้วก็อยู่ด้านล่างใต้เส้น Bollinger Band เส้น ขออภัยนะครับอยู่ใต้เส้นศูนย์หรือเส้นกลางของ Macd เพราะนั้นแท่งนี้ใช้ได้นะครับ พอแท่งนี้ใช้ได้ปุ๊บเราก็พิจารณาเข้าจากแท่งนี้อา อาจจะไม่สวยนะครับแต่ก็ได้ตังค์ พอเข้าจากแท่งนี้เนี่ยออกจากตรงไหนนะครับวิธีการออกก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะออกตรงแท่งที่มัน มาดู moving อ่า Macd ด้านล่างแท่งที่มันปิดแล้วมันอยู่เหนือเส้นทั้งสามเส้นคือ moving average สามเส้นนี้ ก็คือบริเวณ แท่งนี้ เห็นไหมครับก็คือก็จะประมาณ แท่งนี้ที่เป็นแท่ง exit นะครับ การออกเนี่ยออกด้วย Macd ถ้าออกออกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการออกจุดตัดเนี่ยต้องมาออกอย่างนี้นะครับ หรือ ใครยังไม่ออกจุดนี้ ก็มาออกจุดนี้ก็ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าไอตัว สองเส้นเนี่ยนะครับ สองเส้นเนี่ยเส้น บี บี กับเส้น Mac Mac อ่า Moving Average มันยังไม่ตัดกันมันตัดกันตรงนี้ ถ้าใครออกลักษณะการเส้นสองเส้นนี้ตัดกันก็จะได้ออกประมาณตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีออก มีอยู่ สองสาม แบบที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ ลองไปพิจารณาแล้วก็ backtest ดูว่าท่านจะออกแบบไหนให้เหมาะสมนะครับอันนี้คือการเทรด sell ย้ำนะครับเทรด sell ก็คือหาราคาปิดแล้วก็จุดตัดแล้วก็ด้านล่าง ก็ให้ปิดต่ำกว่า เส้นทั้งสามเส้นแล้วก็อยู่ใต้เส้นกลางเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดู ตัวอย่างอื่นก่อน อ่ะเอาตัวนี้ดีกว่า sell เห็นชัดเห็นไหมครับ การ sell เนี่ย sell บริเวณนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้ามันตัดกันเนี่ย นะครับเราก็ใช้แท่งนี้เป็นแท่ง setup ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่อยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์ ถ้าใครจะเข้าถ้าเงื่อนไขมันเป็นอย่างเงี้ยมันตัดกันสามเส้นเนี่ยก็พอเข้าได้ ครับพอเข้าได้ถ้าจะเข้าตรงนี้เนาะ หรือจะเอาเงื่อนไขตัวอื่นมาคัดกรองก็อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าให้ชัวร์ ต้องอยู่ใต้เส้น Bollinger Band กลาง ก็จะอยู่ประมาณแท่งนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็อยู่ประมาณแท่งนี้เส้นกลาง เราก็จะเข้าตรงนี้แล้วก็จะลากยาวมาถึงตรงนี้นะครับ ถามว่าอยากทำไมยังไม่ออกเพราะสองเส้นมันยังไม่ตัดกันถ้ามันตัดกันอยู่เวรตรงนี้ก็ค่อยมาออกบริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ถามว่ามันจะเป็นยังไงมันจะลงมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นนี้ก็ลากมาเส้นนี้ก็อาจจะลากมาแล้วก็ตัดกันประมาณนี้ ค่อยออกจุดนี้ก็ได้นะครับในวันจันทร์น่าจะเห็น โครงสร้างลักษณะแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็ตัวอย่างการเข้า buy เข้า sell นะครับ การเข้า buy เข้า sell ดูตรงนี้ครับ ตัวเนี้ยมันตัดกันไหมครับ บางคนก็เข้าแต่ตรงเนี้ย ที่ไปออกไปออกตรงตัดตรงเนี้ย นะครับ ก็มีปัญหากันว่ามันแทบจะไม่ได้กำไร เพราะนั้น ถ้าเวลาออกเนี่ยก็ต้อง ถ้าจะเข้าหลักการนี้ หลักการนี้ถามว่าถ้าคนเข้าเนี่ยทำไมพลาดตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงนี้ผมบอกมาก็คือด้านบนได้แหละมันได้ แต่ด้านล่างดูสิครับ ยังอยู่เลยครับ ยังอยู่เหนืออยู่เลย ถ้าเข้ามันต้องอยู่ใต้ล่างเส้นกลางของ Macd โอเคไหมครับ เหมือนกับอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เหมือนกับอย่างเงี้ย มันอยู่ใต้ล่าง นะครับ อันนี้คือการเข้าตามที่ผมบอกเนาะ ส่วนตัวนี้การเข้ามาเห็นไหมครับ พอตัดกันปุ๊บ เข้าแท่งนี้ก็ได้ ทำไมแท่งแท่งนี้เข้าได้ เพราะ ด้านล่าง Macd ก็ได้เห็นไหมครับ ตัวนี้ด้านบนก็ได้ แล้วก็อยู่เหนือ Macd ด้วย เส้นกลาง Macd ด้วย เพราะนั้นตัวนี้เข้าได้ ถามว่าออกตรงไหน ถ้าออกตรงนี้ก็ได้นะครับ ออกตรงนี้ถามว่าออกตรงนี้เนี่ยมัน ทำไมถึงออกตรงนี้ ดูดูนะครับ แท่ง Macd อ่ะ ต่ำกว่าเส้น moving average สามเส้นคือแท่งนี้ใช่ไหมครับ ออกแท่งนี้ก็ได้ หรือ ออกบริเวณเนี้ย ถ้ามันต่ำกว่าสองเส้น อันนี้ก็พิจารณาออกได้เนาะ ไม่ว่ากันเรื่องพวกนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ได้ได้กำไรอยู่นะ แต่ว่ามันก็เสี่ยง มันมันตัดกันอยู่ตรงเส้นล่างตรงแท่งนี้ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะออกออกประมาณ จุดเนี้ย ก็ได้แต่กำไรน้อยนะครับ เป็นอย่างว่านะครับ อะไรก็ไม่แน่นอนในใน ระบบการเทรดนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ย ระบบนี้ผมว่าใช้ได้เนาะ ผมพยายามไล่ดูย้อนหลังนะครับรายเดือน ระบบนี้ก็ยังโอเคอยู่ นะครับ เพราะนั้นมือใหม่นะครับ แต่ย้ำกันนิดนึงนะครับ ว่าการใช้ระบบนี้เนี่ยขอให้ดูเทรนด์ให้มันได้ ดูเทรนด์ให้มันได้นะครับ แล้วก็ดู divergence ก็จะดี ถามว่า divergence ดูไหมเลื่อนดูนี่นะ นี่ตัวนี้ เห็นไหมฮะ เป็นอะไร ตัวนี้เป็นขออภัยนะครับนิดหนึ่งอาจจะไม่ชัด อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรครับ เนี่ย เห็นยอดตัวนี้ไหม มันเป็น sideway แต่ดูด้านล่าง Macd นะครับ ด้านล่างมันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูดีๆ เห็นไหมครับ มันเกิด divergence เห็นไหมฮะ นะครับ ด้านบน ด้านบนเนี่ยเป็น ระนาบ เป็นแนวเลยนะครับ เห็นไหม ด้านบนเนี่ยเป็นแนวนะ แต่ด้านล่างเป็นอย่างนี้ ครับ คือมันตรงกันข้าม แท่งเทียนบอกขึ้น แต่ Macd บอกลง เพราะนั้น การเกิด divergence กัน มัน จึงลง ตามที่แรงมันมีให้ก็คือแรงลง โอเคไหมครับ ถ้าดู divergence เป็นก็ดู divergence ประกอบด้วยเนาะ นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ด้านล่างเนี่ย เป็น sideway แล้วก็เป็นแนวราบ แต่ดวงนี้ด้านล่างเห็นไหมครับ อ่า เพราะนั้นมันจึง ขึ้น buy โอเคนะครับ การดู divergence ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ เราจะใช้ได้นะครับ แล้วก็การตีเส้น trend line นะครับ สมมติว่าใครไม่ ไม่เป็นนะดูวิธีนี้ก็ได้นะครับ การตีเส้น trend line เนี่ยดูตีอย่างนี้ก็ได้เนี่ยไม่ไปอย่างนี้ก็ได้ขออภัยนะครับ อาจจะไม่ชัด ถ้ามันทะลุมาก็จัด sell ลงมา มาดูด้านล่างประกอบด้วยนะครับ ตัวนี้ ด้านล่างประกอบด้วยนะครับ อันนี้เป็นการเทรด buy เทรด sell ของระบบนี้นะนะครับ ของระบบนี้ อันนี้ก็ได้กินยาวๆ แต่ว่าถ้าจะเข้าได้จริงๆก็ประมาณ แท่งนี้เห็นไหมครับ แท่งนี้เนาะ ถ้าจะเข้าแท่งนี้ก็จะประมาณนี้ถามว่าทำไมไม่เข้าตรงนี้ล่ะ ท่านก็ดูสิครับ แท่งเนี่ยปิดเหนือจริง แต่ moving average สามเส้นเนี่ยยังเป็น trend sell อยู่เลย ให้มันองค์ประกอบมันครบนะครับก็ประมาณแท่งนี้ก็จะได้ประมาณสัก แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย จุด ถามว่าออกออกตรงไหน ถามว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง มันก็มี divergence ให้ดูอยู่เห็นไหมครับตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ทำอะไรครับ หัวต่ำลง เพราะนั้นอนาคตจำเป็นต้องอะไรครับ ลงเหมือนกันใช่ไหมครับ ตรงนี้อ่ะเป็นลงประมาณนี้ ครับนี่ก็เป็นระบบที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็สรุปนะครับ indicator ก็จะมีตัวนี้ BBandsar V สอง Property Moving Average เส้น แปด นะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ Macd ได้เป็น Macd Color ผสมกับ Macd ปกติบวกด้วย Moving Average สาม เส้น ห้า แปด สิบสาม นะครับ ที่ใช้ในการดูเทรนด์ดูอะไรคัดกรองสัญญาณ นะครับ ตัวนี้ก็เทรดเป็นเทรนเหมือนเดิม ถ้าเป็น sideway อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะ แต่ขอให้มันออกจาก sideway ก่อนนะครับ มือใหม่ก็พยายามใจเย็นๆ ย้ำนะครับ ขอให้ทำตามที่ผมบอกในระบบนี้ และท่านจะมีชัย เหนือตลาด ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าออกจากสิ่งที่ผมพูดไป ก็ต้องไป backtest กันดีๆนะครับนำระบบไปทดลองอะไร ก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ดึกแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านเทรดอย่างมีความสุขในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ดึกแล้วราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ